ต้าน้อยมาดินพอดีเนนะอเพื่อนอะคุณเจว่าดูหนังแกงด้วยนะเจว่าน่ะฮะเจ้าขายยังไงนะขายห้ามปั่นบอขายนำปันปนป่นบ่ฮะเรียกลูกค้ามาซื้อเลยไหม คนสวยเอาน้ำปั่นสับประรดโอเคเอาแบบซีบๆเลยนะโอเคผักเอียงพี่น้องผักแป้นพีน่น้องเลยเนาะอใส<ช>่กระบอกมาเลยพุดนะกะอกขายยังขายสุดตามบ่อเนี่ยขายน้ำปัน่นบ <c oughs> อกมึงไม่รู้ขายน้ำปันป่นจา้าปั่นไม่ว่าน้ำปัน่นบสับประรดนี่โดยน้ำปั่นสับประรดออริโดขายดมึงนี่รู้นี่เอาอย่างไง ไหนยังเป็นบ anyway> um, ุกูดเห็ดได้ยังกินมานี่นะลาบซีนงัวลาบซีนงัวโดยาบซีนงัวเป็นไรนี่ในเป้งอยากกินจุ่มจีนเห็ดจุ่มจีนเป็นจินดโดน บ่ได้กินในชูนูบูแล้วนี่ชูมนอย่หคายอย่่านุ้หมาพก็มาหอะไรครับบม่ได้กินขยากับบร่ได้จุดนะใช่ใใ่ได้กินจุ่มจีนนี่แหะคิดนัดกันดิห้าจุ่มจีนเลยเจะอยากยากเลย รานแห้งตัมได้เลยนะแห้งตั้มบอคำแห้งชูงว่านี้อย่าร้อนแบบอคือไฟแห้งชูงว่าเลยนี่แห้งตั้ได้เลยนะธรรมราบอธรรมราเนี่สำนี่นะกด้ใดีเนื้อปลาดูเนื้ปไาดีนก็ซมอนนี่นีู่เลยบออกามโอ้ ปูงกับแลนวเนาะอะไรแบบปูปูซอยใช่ป๊อย่เนี่ธอร่างเอาอุ้ยนี่เจ้าพนะพ่ออะของบานอะไรเนาะของเนี่ยมันดููปลายผูวยกวนน่าเอาน มันขาดโคมนัวได้ขมาว่างมันอากาศดิอิกเคมีนินิเคีนิกเคีลงมาแต่คุณเ่องกานกงเรียบร้อยงเรียบร้อยเอินนาคาินไดเน้ยเรต้องานาเรียบร้อยเนัวบอนัวีบ่อนี่บนดีนอเิดินยั้งงนะกอนจะจู่ะเนะ ออกไม่เห็นนังอือยดีมีหมอชั้นละหมอแม่น้องเปรียวปะหมอไฟฟ้าได้จ้เอาที่ลงไปเอาเป็นตกเข้ามาล้งนะครับบลขับไม่หลุดให้ย่างเอาบอก สบายดีป้าลูกเนี่ยลูกเอ้ยนี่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 เอ้ยมันสวยนี่เอาเมวเออไม่ยินบ่นอ่ะเฮ้ยสบายดีสนใจเลยเฮ้ยแกชะมออยู่อันนี้เหอะวันนี้เจ้าขายยังลูก มีหมูดินมาหนินี่ดีกับไปลงมาทำหากันอยู่ฮะดินคนเดียวเอาปาดขวดแล้วกันคนดิเเ <Hey. S 1> ดดนเรี <c oughs> ยงกัน <c oughs> เดี๋ยวแปรงจมูกก็โล่งถ้าจมูกนะเฮ้อมาดีเอาเอาเอาน้ามาเอายามันชีมื่นดีนะเฮ้ยมืมันมื่นเนาะไปกันไปกันไปกันก้อยเลย น้นงพี่อะไรบอน้องพ่อะไรเลยนะเนพอเ่าพอมเนโอเคแต่บ้านนี่เลยเยอไปมักกลาเพรมียนหนข่าวถาวรเลยในตวมมาข่าวถาวรเยอว่าโอเคดีจ้าม่ต้องคล้องเนื้อยังวนอ่ะบ้านจะไปมา้ามาหลายเยเลยว่ะโอเคสั้นจทั้งงั้งโอเคนีครับอย่างงานด้วยวอะโอบริเวณไวะ

หวเสียจริงจิตัวซีอิ๊ยังมคไ่ารบอือาอือีกโดดลงไปแซ่

ค้นในประเทศลาวเนี่ยเรื่องอุรมชมพูเนี่ยประเทศลานี่ยม,มันเป็นสว่วนมมนเลยคื mm hmm. ออรณ์เพราะว่าพื้นที่ราบมันหลายอม,ม,มู้มีข่าลายนนก็ง่าย mm hmm. กบับานลายพราะลายผู้ของมัน,นจะมีแต่แถวที่โที่ทนั่นนะ้หนหอยไหมบอนี่ เอาอันใบมะขู่ใช้น้ำบ่ด้วยอืมพร้อมได้ยังไงแซ่กอนไรเพียงเลยเด็กออกมอมนี้เจ๊ยังมุงนี้ชื่อได้เลยเช่อได้ลยไม่เป็นอดไร

จะพาเชฟไปเ,ไปเหมอยเขาสิจะขี่มอไซลงไปเด้อมอ,ฟอไฟวะแม่มอไฟให้เธอบอกไม่ต้องเฟียวเทียวไม่ให้เขาวสื้ออายุมืงนะเขาว่ามันซือผัดร่มกระมงขขาเบิดลายแน่นนะจะได้งดไว้ก่อนวะไม่เทียวหนาก่อนไปซื้อ แซ่บสุดยอดเลยมีน้ำไหมมีน้ำไหมเข้ามได้น้ำไหมต้มแม่ต้มน้ำไหมต้มกินกับน้ำแน่แซ่บนี่แอละเดี๋ยวเพิ่นปรุงนิดนิดร้อยก่อนปรุงด้วยเลยเนี่อยปรุงร้อยเลยใช้พักบ่เออเดี๋ยวใชพักกันยังแล้วตอนถ่ายเราเป็นกินกันกินได้ไหม เปียกเดี <laughs> ๋ยวแล้วงหมึกบบตอนีื้อมั่เนี่ยลายแลวูบ้านเากับลายใช่หลายกับลายและลายปู่นช่างปล่อยมานะแไปใส่ไปคุ้งลเรียกคนเลยใช่เลยใช่เลยเนี่ยพอลืมล่างพักนี้แข็งเนี่ยชิร่างด้ยไตชิ้นเข่ากันมั่งจะลงไปเอาเาวมือกันตเฮยเอามือกัน เอ้ส <Ooh>. okay. ิล่างภากแขกเจ้าต้องไปเอาไปมาเสียกินน้ำกันเลยนะเจ้าบุกินบ่ะสบอยอนยากบ่อาจจะกินกันบ่ะสิกินในหามงวงนอนห้องหยางได้เราก่อนไดนไปผ่าห้องนี้ชันไชนน่ํานะในน้าซั้งั้ผ่าตะกา้านึงค่ะเจาใ่มเนื้อให้เดกินกัเนว่าคุณกินเสร็แ้เด้ืงมนางพักดังหยากอน กินข้าวบ่ยืนอยู่นี่บ่กินก็ได้สะดวกเพราะว่ายังมันเป็นของผู้ใหญ่ได้ดุเป็นของผู้ใหญ่ได้ดุเป็นของเล็กน้อยเลยเออคนของเล็กน้อยก็มียี่หนักกุ้งต้มกุ้งต้มใหงมันเปื่อยก่อนเอาละบ้วงนิ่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 งเอาเลยเอาลูกหม้อมัวมัวพอามกเจียวกระโดูก่ันนะครับความกระเก่อน อต้เปื่อยกับเจ้ากระดูกเป็นยังไมเนีต้มเปื่อยเนียนเนี่แ้วจะเนื้อมันร่กคักัแม่เนาะปุ๊บไงเลเจ้ถ้ากระดูกน้ำเนี่ยเสียอย่างปรนากต้มบริันนชาวต้มบริตาขาวแก้วเดีวกันให้ก่าะเอาไปลูกโกงเนี่ยบ่อย่างกันเนาะอันนี้นี่อ่นก๊อปหรอเอาถอยจักงได้นี่เนาะฟังคำว่าอันต้มพอตาขาวนี่ว่านาะนี่ ฝา <polarization> ตรงนี้ต้มพอนตาขาวก็ป่นแล้วเหนว่เด๋ยวถามนี้เนี่ยนเน่เอาอันปนก็ป้อเละถอยจากได้เนาะมีน้องใครเอาีเขามาให้นดเข้าอนนี่หาดีได้รวมวมเนาะแล้วเสได้บอกว่อยกีินขาอมเล่ต้องไปเอามาหมองกระทะมาให้นอกบ่น่บ่านั่นบานี่เลยนั่นบานี่อยู่ทีโอเคยื่เลยบ่ เาห่อนม่าตัะเอนห่อนห้อน,อนตัวน,นี้ของหอนคักเลยมาเป็นผานั่นอกันเนี้ยเอาก็จะหึ่งนะ,นนนห,นะห่อนเอาห่อนเราได้ช่ไมห่อนเห็นได้เหรอข่าขาชุกเต็มหน้าแบบผลมาต้ขึ้น,นมาอีกเลยเจ้าใช้ข่าวรอปะขาพันธิเวชโลโอ๋อยัง<อ>ไงมาได้เพิ่ออกเลยออกเลย <laughs> ออกบัดเจ้ากันแล้วกันห่าตัวนี่ผลพูดไรอย่างอะนั่เขาวพันธิวชโจชุบมันอ่ะทางโน้นมันเนี้ยมาอีกข่าวมาเด้อ ขาคนดีด้วะแบบนี้เกี่ยวข่าสิบะเด็นนี่บอจังหวัดนะจักสิเดนเก็บมาจักชิเดนเกี่ยวมันกินน้ำละมันกินน้ำหนะกแกลุ่งห่มนเดียใส่ลุเงิ่มทำนุงใส่นุเงิ่มนุเงิ่มน้อาเพื่อนยี่บ่านน้ำน้ำลาบกยังน้ำอย่างพวกผู้มเฮ้ย ยังดุะเยายังีนะมานไม่มากินว่ากุ้งเลปปลาไปเยปลากได้สามโต๊วคืนปลาลุกขนาดยิ่งอไม่ลงนั่นบอตอนลงนีลงยังบอก่างนหึงป้าผานปลากสลัดที่นั่นไปลูง่ายง่ายนิน่อยอือเราขอว่าราบคืนนี้ไปตเป็นร่วงไว ลราเป็นวงคอยย่างคอยลุกปหากั้นว้าเต้ผมทำกนตายกไดเลยนะผ้าหลังแห้งผู้ผ้าหลังแห้งอ่ะพกกระดงกินเขาเออป้าค้าเขาบอกออตุ่นบัวทำให้ลูกไพายมันลมขางตางมันปิวมาแล้วพอชมาผ้าผ้าเนี่ยอ๋อเห็นเรื่บานในบ้าลูกมาลงเงินเัินกนีอย่างไหเออเออโดน

ตูงรีบด่วเออหมอ่ะนี่ไม่สมบ่ะนี่ไม่สมบ่ะไม่สมปรเห็นปเจาเฮ้บ่เป็นเฮ้บบูดีเลยพ่ออยู่มันอ่ะพ่อไม่ตู่อ่ะหาดอกไม้มาให้แมนี่เห็นมาจมมึงไมด้หามาเลยกได้อยู่ไม่นั่นอนูปกติดีตะกี้เอาแค่กระบุกดื้อกันได้นี่เดี๋ยเธอได้เห็นตะกี้ลืมแล้ว้องูตดไปูุดมาเออกระบุดบนี้ ี่็ดไกวดมันก็ครับพอเห็ดชาปีมมันดุอไว้ก่อนมีกระปุกหนึ่งเห็ดเขาเขาสองปีไม่เคกินน้าก็ได้ถิ่นงเป็นยังหอมคื็เก่าอยู่เลยอือแล้อบินชุ่มมาบ่มาเลมานอย่างเดียวเห็ดเนตรอาเห็ดยังบวบเป็นขั้นชมพักคมพนกาลอะนั่นเรื่อง ชุกปลาก็เห็นได้เรื่องกปลวอายังดได้ยังกุ้งปะไ้ยังไ้ยังด้ยังได้ยังได้ยังปาน้ักปาเสนนข่ข่าปปั้นเนี่ยพอข่าเลยพอปิ้งปลาได้ลูกปิ้งาเป็นผ้าให้แม่ผ้าไปบนนู้นปิ้งปลาไปปองปิ้งปลาปะปลาเงินกู้ไปกินปลาปลาลูกเล่นเถะามไปไเร็วไปเร็วไปมาทา ตามพอแห้งไปเลยพอเสียหายพอคนอ่าจใจได้หมดเเพราะว่าเป็นงอแงพอท้าไปับโอ้ยหูกเลยทานเลยอ่านบ่มีมันชุบอยู่บ่เฮ้ยแต่โมชุบหรอกชุบพิงน่ะอ่านมันเบิดเลยตีาลูกสาวก็หอมเน็ตหอมนกตีกว่าลูกน้าเนาะ มัน嘛เริ่มมันเลยเนาะเพราะว่าอันนีอแล้วคุณทานอยู่ผูกเนี่ยแบบนีอเนาะไปได้จะกินเอาไม่อ้อยไฟค่ะกับบ้านเด้ฝากเอาไปไม่ออยไฟค่ะได้ตัวนี้นาะให้ออยเยออยเลยติ เป็นทานกัอไปมาใส่ไปนี่ๆรอถาต่อไปทานบะมี่ลูกทานเบิดไปไปนั่งถาเนี่ยมาหน้อยร้อนนึ่งนิยางทัวที่อยู่ได้ดีนะล่ะไปทางตาแล้วลูกตูเราจ้ะอามาฮะพอมาบปอุ่นะว่างมาเนี่ยีนใ่ไหมค ไปปนีมาเนี่ส่ลานเนี่ยหไปน้าบอวพอไหวไปแล้วาะ่แค่เคลื่นแต่ว่าประเภทบอกกัดปไหนพัดลมนะพอเปิดกัดบเพลินเป็นกัดเพิงกัดย่งไรกัดบดหมากเลยมึงมันดุยเืมไรก่อนไรอ้ยไรจะเามันเพชร เมนูห้องกัดทำเพื่อในห้องบกรณากแล้วบัดอืมลาบเนาะค่าบริจืคเอาลงมาเทียบแบบนี่เลยคันใช้เลือดดีครับแดงคัดเพื่อเล่นเนี่ยมาสู้ครับมาบอกคนอย่างนั้แล้วก็พื้นนั้นกระกวดมากเมื่อไงครับดีเลยรับแม่กินลาบแท้บอ่ะ โอเนแบบเชียงเ่ยบบรจะไ้กินดีว่าเขาแบบก็ชิมอย่างอยาให้กินเลยเดี๋ยวมันจะขำลายเลยเราที่เด็กยาเนาะอยากเรอยากเราคันิ่งเนะชื่อมากเห็นไหนเรากินมันเอาแต่ก็รัวพอดีเห็เอาใส่ซีผมแน่นอนรออ๋อเราเปเข่าที่นึงรอต่มีเงหรอมเฮงอืมมีเฮงมากเราเปิดเข่ามาเดยบอกกว่าเอาไปใครให้ดีนะอืมก็

ขัวน okay, yeah, ั่เป็นแนวอื่นนดบ้อเออาเสี่เชนนี่หไปผิดดเขากินน้ากันทางกันได้ตาปลาลุงไปก่อนได้แวแรกจะเลื่อนลงไปเอาหมอให้เด้อชี่เชบารีปลาลุี่นะมาิเกล่นารโอเคนี่นี่เอ้ยบาดีป้าลุกนี่ลุกทาปลาตไปเจาทานบ่มีบ๊ายบายสวัสดีก่อนบายบาย งอนทำายังบร่ได้กินบาสบาดีเคสบาสบาดีปลาดงเด้อเอาสายตาแล้ว